สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลาวนี้ครับ อ่ะ พ่ออาชิตะเพิ่น เบิ่งความเรียบร้อยให้ลูกสาวครับพี่น้องครับ พ่ออาชิตะดูความเรียบร้อยให้ลูกสาวบรรยากาศ คนยังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คนหลั่งไหลเข้ามา บรรยากาศมันนี่ สุดประทับใจครับสุดประทับใจสุดปลื้มครับ คนแน่นคนแน่นเลยครับพี่น้องครับ เมื่อกี้พ่ออาชิตาเล่าไป เอาพี่ชาติดีครับ พี่ชาติมาวัดตอนไหน
มาหอดประมาณ น่าจะหาโมงแรง สิบเจ็ดนาฬิกา
เสียชาติครับเสียชาติผู้ เพิ่นสนับสนุนเพิ่นมาฮอดตอนหาโมงแรงมาสั่นครับเพราะว่าเพิ่นก็ค่า อ่า ร้านเพิ่นนะครับน้องเพิ่นก็เพิ่งได้เดินทางมาฮอด แต่มื้ออื่นก็สิอยู่อยู่นำ นำกันไปมื้ออื่นจะไปทอดมื้ออื่นจังทอดกฐินนำกันเนาะ
ครับผม
ครับ บรรยากาศนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ยังหลั่งไหลเข้ามาอยู่ครับตามน้ำใจ ร่วมทำบุญกฐินนะครับร่วมทำบุญกฐินของ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาครับ
พี่น้องเอ๋ย รายการเพลงจบแล้วหันมาฟังลำต่อ
โอ้พี่น้อง มาไม่ขาดสายนะครับบรรยากาศนะครับ
ทีมงานสาวน้อย
น่าประทับใจนะครับ ให้การต้อนรับนะครับ กับโชว์ใหม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เขานิทานเก่าแต่โบราณ มีตำนานความเดิมจบมาจ้าเว้า พี่น้องเอ๋ยมิถิลาเด้อเจ้าเป็นนครกว้างใหญ่ พญาภูวดลมเหสีนันทานั้นได้เป็นเจ้านั่งนคร พระปิ่นทองเด้อพี่น้องเป็นโอรสองค์ที่นามา สมบทบาทพญาภูวดลที่มีมอบหมายหน้าที่กับคุณอาทิตย์ศรีอุทัย ส่วนมเหสีนันทา
พี่น้องมันเองกันหลายอยู่ครับแน่นอาญาอีกคือเก่าครับบรรยากาศ อาญาอาญาคือเก่าครับ
ด้วยพระธิดา อุ๋งอิ๋งรัตนพร
โอ้ยนางนักเวลาไปซ้ายตกที่กันเราฝรั่งแล้วมาใช้กันไปที่นั่นเลยทางมือข้างหน้าหาฟ้าไม่ติดได้เสียงคนลงไปส่งติดแท้แล้ว สุดทั่วสาบานหน้าสามเวียงตาพอตาบานเลยมาเป็นหา มาผู้ใหญ่ชาตินี้ให้แพ้แพ้อย่างสิ้นเชิงชายกำลังยังฟังจำได้ไหมปล่อยมันไปตามสา
อ่า แมงทอดแมงทอด
ยนาที ว่าที่น้องว่าที่ว่าเกี่ยวว่าที่น้องว่าที่ว่าเกี่ยวผู้ใดเกี่ยว
บรรยากาศ
มีหมาย
แมงทอด
มีจะหาไปหาไปไป
จานเท่าไหร่ครับยี่สิบ
มีจะหาไปหาไปพิจารณาในความว่าห่วงเลยนำเจ้าห่วงเลยนำเจ้า
ยี่สิบ ครับ ไป มาแม่ คือ บรรยากาศ บรรยากาศยังคนคนยังหลั่งไหลมาตลอดอยู่นะครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องมีทุก เพศทุกวัยนะครับ อ้าว นึกว่ากลับแล้ว นึกว่ากลับแล้ว เป็น เป็นยังไงเป็นยังไง สอหนุ่มทะเบียนครับ อ่า เป็นยังไงอ่า เป็น เป็นยังไงบ้างอุ๋งอิงเดี๋ยวถามหน่อยประทับใจไหมอุ๋งอิงนะ อุ๋งอิ๋ง very good very good นะครับ beautiful อีหลาเอาอีหลาน้อยยอดเยี่ยม อ่า เล่นเบิ่งซุมื้อนะนะครับ โอ้เจ๊งหลายเจ๊งหลายนะครับ very good very good นะครับ อ่า เอฟ ซี อีหลาน้อยนะครับเพิ่นว่า very good เบิ่งซุมื้อว่าซั่นครับเพิ่นว่าได้ละนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งคู่มื้อ เอฟ ซี มาจากเบลเยียมนะครับ เอฟ ซี อีหลาน้อย very good นะครับเพิ่นก็มาซอยครับเพิ่นก็มาซอยไอ้ร้านตักไข่ปลาเฮานะครับเพิ่นก็ได้มาซอยอยู่เด้พี่น้องอ่าเพิ่นมาจากเบลเยียมนะครับเพิ่นว่าโอ้ยอีหลาน้อยเล่นดีหลาย very good ยกสองโป้เลยนะครับนี่ละอีหลาน้อยมี เอฟ ซี ทุกที่ทุกถิ่นนะครับไม่ว่าสิเป็นต่างประเทศหรือในประเทศนะครับ นี่คือ เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับนะครับว่าเป็นไหนพ่อมือเอื้อนมือเอื้อนนั่นตาเศร้าวะเป็นแฮมาเนี่ย
ประมาณสองโมงแล้วแต่ตลาดนะ
มา คือคือฉันอ่า
เขาแล้ว
ฉันเขาแล้วเขาก็สิแห่จากบ้านมาอ๋อครับครับ
เพื่อนอะไรหรอกก็ต้องพูดแหละไปให้มาขอบกัน
อ่าครับครับครับพ่อก็สิออกมาพร้อมของกฐินมันจะห่อมาแห่มาครับครับพ่อเดี๋ยวว่ากันมืออื่นครับ
ประมาณสามสี่โมงประมาณสี่โมงกว่าเขาเฮ็ดแล้วกัน
ครับ
กันเลย
ครับ ครับผมอ่ามาพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับพ่อพี่น้องเบลเยียมเห็นไหมครับบังแยงกัน
อุ๋งอิ๋งลูกสาว
ทายครับ ทายครับหลานสาว
ว่าได้
อ๋อเดี๋ยวจังซี่อีลาสิออกมาฉากล่ำนี่คนสิว่ามุ่งได้บัดนี่ว่างๆแม่ไปถ่ายรูปฉากนี้เด้อขึ้นฉากหนึงนี่จังน้อยนี่เพิ่นสิอยู่จนสอดแจ้งมื้อนี่
อยู่สอดแกงเพื่อนเรา
ตีสี่พุ่นล่ะจังสิกลับ
บ่ของเฮาตีได้ยังสิครับ
ครับตีสี่
ตีสี่นี่ฉากนี้เราออกมาแล้วไปถ่ายเลยบัดนี่นะครับเขาได้บัดนี่
แต่ว่าก็ได้ทายอยู่ดอกส่วงเอาอันนั้นไปให้เพิ่นเอาอันกระเต่าไปให้เพิ่น
<coughs> อ๋อ
แต่ว่า
เนื้อหัน
ทายครับมัน
เนื้อหันมาได้ถ่ายหน้าเวทีนะมันอีหลาก็เลยมาถ่ายน้ำรูปอ่ะไปถ่ายกับตัวจริงเด้อเอาเอาเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามอีหลาน้อย มาแต่ไสบ้านเฮานี่บ่
บ่ค่ะมาแต่พูดอุทุมพรพูดมาแต่อุทุมพร
อุทุมพรโอ้ครับครับ
พรศรีสะเกษค่ะ
เอาเอาเอาไปไปให้กำลังใจกันครับผมบรรยากาศนะครับชื่นมื่นครับ ถามข่าวพ่อไก่กันนี่พี่น้องเพิ่นมาถ่ายรูปอยู่นี่เหมือนกันครับ <coughs> พ่อไก่ครับสวัสดีครับพ่อไก่ พ่อไก่บ่เข้าไปหาอีหล่ะหรือสิทาไปบ้าน นอนอยู่นี่อ๋อถอดถอดถ่ายทอดกฐินเลย ครับครับ เช้านี่ก็ทอดแห่กฐินทอดกฐินแล้ว กฐินเพิ่นสิแห่สองโมงผมถามผู้เฒ่านั่นหันว่า พ่อนั่นหันแล้วว่า สองโมงแห่ออกจากบ้านมานี่ ครับ ครับผมพ่อไก่นะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ สำหรับสักก้อนครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO วัน Official ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง สามหมื่น กว่าๆครับ สามหมื่นสองพัน นะครับ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน แล้วนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์นะครับอ่า สนับสนุนนะครับ ในการทำคลิปนะครับนำเสนอผลงานเพื่อองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพื่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง รัตนพรเพชรบ้านแพงนะครับเด้อก็ติดตามนะครับเบิ่งโฆษณาให้นำนะครับเป็นกำลังใจให้นำนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ